จัดอันดับดวงโชคลาภของชาว 12 นักษัตร มาเช็คดวงตรวจดวงชะตากันว่า ปีนักษัตรของท่านดวงดีแค่ไหนในช่วงนี้ เช็คเลย ท่านที่เกิดปีชวด โชคลาภของคุณอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี ติดท็อป1ใน5 ดวงของคุณนั้นจะมีโชคจากเพศตรงข้าม หรือจากคู่ครองคนรัก เช่น เลขวันเกิดหรือปีเกิดของแฟน ท่านที่เกิดปีฉลูดวงโชคลาภของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถือว่ากำลังจะได้เงินก้อนโต กิจการก็เจริญรุ่งเรือง โชคลาภของคุณมาจากตัวของคุณเอง เช่น เลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดของคุณเอง หรือความฝัน ท่านที่เกิดปีขาน ดวงโชคลาภของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือพ่อแม่จะให้โชคแก่คุณ ท่านที่เกิดปีเถาะดวงโชคลาภของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้เงินก้อนโตจากเพศตรงกันข้ามหรือคู่ครองคนรักจะให้โชคแก่คุณ ท่านที่เกิดปีมะโรงและปีวอก ดวงโชคลาภของคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณจะได้โชคที่เกิดจากตัวคุณเอง เช่น วันเกิด ปีเกิด ท่านที่เกิดปีมะเสง ดวงโชคลาภของคุณจะมาจากบุตรหลานบริวารลูกหลานหรือเด็กเล็ก ถ้าจะเสี่ยงโชค ก็ซื้อกับเด็กๆ หรือคนอายุน้อยกว่า หรือให้ลูกหลานหยิบลอตเตอรี่ให้ คุณอาจจะโชคดี ท่านที่เกิดปีมะเมียและปีมะแม ดวงโชคลาภของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพื่อนหรือคนใกล้ชิด หรือคนที่สนิทสนมจะให้โชคลาภหรือบอกช่องทางของผลประโยชน์รายได้ให้แก่คุณ ท่านที่เกิดปีระกา โชคลาภของคุณจะเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือที่ทำงาน เช่น เพื่อนร่วมงานแนะนำเรื่องของตัวเลขเสี่ยงโชค ท่านที่เกิดปีจอ ดวงโชคลาภของคุณมาจากการเข้าวัด หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นจะให้โชคแก่คุณ ท่านที่เกิดปีกุล ดวงโชคลาภของคุณมาจากเพศตรงข้ามหรือคู่ครองคนรักหรือแฟน จัดอันดับคนดวงดี 12 ราศี ช่วง 22-28 พฤษภาคม 2566 โดยหมอบอยเคลียร์ชัด มาดูกันว่าคนดวงดีเบอร์ต้นๆ ประจำสัปดาห์ใช่คุณหรือไม่ ในการจัดอันดับ 12 ราศี ช่วง 22-28 พฤษภาคม 2566 โดยหมอบอยเคลียร์ชัด อันดับที่ 1 ราศีพฤษภ ราศีกัน ยืนหนึ่งเฮงรับทรัพย์ ช่วงนี้การย้ายของดวงดาวส่งผลให้ เกิดความคึกคักมั่นคง การเงินไหลมาเทมารัวๆ ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ อันดับที่ 2 ราศีกุม ราศีธนู จังหวะดวงดีเริ่มขึ้นมาก รายได้คล่องตัว ค้าขายปัง มีเกณฑ์ลุ้นรางวัลใหญ่ โชคลาภกำลังพุ่งชน อันดับที่ 3 ราศีตุล ราศีมีน เป็นเวลาแห่งการกอบโกย หยิบจับรับโชคใหญ่ ดวงเฮงเต็มร้อย จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ เช่น บ้าน รถ ได้มาโดยไม่คาดฝัน อันดับที่ 4 ราศีมังกร ราศีเมถุน โดดเด่นก้าวหน้า ความสำเร็จกำลังมาเยือน ยังยืนหนึ่งเรื่องโชคลาภ จะมีโชคจากบ้านเลขที่ ที่อยู่อาศัย อันดับที่ 5 ราศีเมษ ราศีกรกฎ การงานก้าวหน้า เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น รอคอยอะไรจะสำเร็จดังหวัง จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ผลงานเข้าตากรรมการ อันดับที่ 6 ราศีพฤศจิก ราศีสิงห์ ระวังดวงมีเกณฑ์เสียทรัพย์ หมุนเงินไม่ทัน แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องของการลุ้นโชคลาภลอยฟุกๆ บอกเลยว่าคราวนี้ปังหนักมาก